ERP โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่ CTO หรือ CIO ขาดไม่ได้ มีอะไรบ้างไปดูกัน 1. ERP ช่วยรวมทุกระบบไว้ในที่เดียว โดย ERP คือระบบกลางที่เชื่อมทุกแผนกเข้าด้วยกัน เช่น การเงิน การผลิต การขาย และทรัพยากรบุคคล ทำให้ลดภาระในการดูแลหลายระบบที่แยกจากกัน 2. มีข้อมูลกลางให้ใช้ต่อยอดได้ โดยข้อมูลจาก ERP มีความเป็นมาตรฐาน ถูกต้อง และปลอดภัย ไม่ว่าจะทำ BI Dashboard RPA ระบบ Automation หรือดึง API ไปเชื่อมต่อกับระบบอื่น ERP ก็สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. เพิ่มความปลอดภัยและควบคุมได้ โดยระบบ ERP มีการจัดการสิทธิผู้ใช้งาน การบันทึกการใช้งาน และการตรวจสอบที่ครบถ้วน ช่วยเสริมความปลอดภัยของข้อมูลภายในองค์กร 4. รองรับการเติบโตของธุรกิจ โดย CTO หรือ CIO ไม่ต้องกังวล ว่าระบบจะรองรับไม่ไหวหากบริษัทโตขึ้น เพราะ ERP ถูกออกแบบมาให้สามารถขยายได้ทั้งฟีเจอร์ และปริมาณผู้ใช้งาน รวมถึงสามารถนำนวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาใช้งานได้ เช่น Cloud Migration RPA หรือ AI Integration 5. สนับสนุน DigitalTransformation อย่างยั่งยืน โดย ERP เป็นเครื่องมือหลักในการเปลี่ยนผ่านองค์กรสู่ดิจิทัล หรือ DigitalTransformation โดยมีโครงสร้างที่พร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีและธุรกิจในอนาคต พูดง่ายๆก็คือ ERP เปรียบเหมือนโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล ที่ถ้าวางแผนดี ทีม IT ก็จะง่ายขึ้นเยอะ และองค์กรก็จะพร้อมโตแบบไม่สะดุด ถ้าใครอยากรู้เรื่อง ERP อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามที่ช่อง Bluebik แล้วมาอิน ERP ไปกับ Innoviz ด้วยกันนะคะ